สวัสดีครับพบกับช่วงหัวทองมองบอลนะครับผมก็มีข่าวใหญ่เข้ามานะครับในช่วงนี้ก็คือว่า อาร์เซนอลครับกำลังจะได้นักเตะรายแรกเข้ามาเสริมทีมในช่วงซีซั่นนี้นะครับผม ก็ คนนั้นก็คือไคฮาแวร์ตนะครับผม กองหน้ากึ่งเพลย์เมเกอร์นะครับผมของเชลซีนะครับ ก็มีการรายงานข่าวจากโรมาโน่มาว่า ค่าตัวเนี่ยจะอยู่ที่ 60 ล้านปอนด์นะครับผมแล้วก็มี add-on อีก 5 ล้านปอนด์นะครับ แล้วก็มีการเซ็นสัญญาในระยะยาวก็คืออาจจะเซ็นกันหลายปีนะครับ3 ปี 4 ปีอะไรอย่างนี้ นะครับผมกำลังจะมีการตรวจร่างกายเกิดขึ้นนะครับผม แล้วก็ ฮาแวร์ตเนี่ย กำลังจะเซ็นสัญญากับอาร์เซนอลครับ น่าจะนับได้ว่าเป็นนักเตะคนแรกของอาร์เซนอลในซีซั่นนี้นะครับผม ก็ถ้าเกิดว่าดีลนี้มัน น่าจะสำเร็จแหละน่าจะเหลือแค่เปิดตัวอย่างเป็นทางการแค่นั้นเองนะครับผมข่าว มาจากหลายๆสื่อนะครับทั้งตัวนักข่าวเองสำนักข่าวเองหลายๆสื่อรายงานตรงกันนะครับผมดีลนี้ไม่น่ามีอะไรผิดพลาดนะครับผม ก็ยินดีกับ แฟนๆอาร์เซนอลด้วยนะครับผมที่ได้ตัว กองกลางดาวรุ่งคนนี้ไปนะครับผม ก็คลิปนี้ประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากติดตามด้วยนะครับผม